ตรงนี้สักครู่นึงนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปแกงสดร้อนๆก็อร่อยนะครับ มีความหวานนะครับสำหรับหน่อไม้ในดินครับ ยิ่งลึกยิ่งหวานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหน่อไม้ ไปแกงสดร้อนๆก็อร่อยนะครับ มีความหวานนะครับสำหรับหน่อไม้ในดินครับ ยิ่งลึกยิ่งหวานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหน่อไม้ในดินนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็มีรอยเสียมสับนิดนึงนะครับ แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับ เสียงฟ้าร้องมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวเราจะเก็บหน่อไม้ใส่ถุงแล้วก็ ในดินนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็มีรอยเสียมสับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ออกเยอะๆออกดีๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหากัน อีกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะได้หาพักผ่อนครับ อาบน้ำอาบท่า ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงริมลำธารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่เพื่อทำความสะอาดหน่อไม้ล้างหน่อไม้แล้วก็อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวพักผ่อนกัน พักผ่อนอาบน้ำอาบท่ากันครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันครับขอบคุณครับ กันตรงนี้สักครู่นึงนะครับก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ในวันนี้นะครับนี่นะครับก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณสัก ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงริมลำธารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่เพื่อทำความสะอาดหน่อไม้ล้างหน่อไม้แล้วก็อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวพักผ่อนกันตรงนี้สักครู่นึงนะครับก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ นี่นะครับหน่อไม้ในดินสวยๆครับเดี๋ยวเราจะล้างหน่อไม้ทำความสะอาดแล้วก็ตัดแต่งหน่อไม้กันสักครู่นึงนะครับแล้วก็จะได้พักผ่อน ในวันนี้นะครับนี่นะครับก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณสัก ออกนะครับแต่ยังไม่ทันออกดีนะครับก็จะออกเฉพาะที่ลุ่มๆนะครับตามบริเวณ แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับ เสียงฟ้าร้องมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวเราจะเก็บหน่อไม้ใส่ถุงแล้วก็ คือหน่อไม้ในดินนะครับ หรือชาวบ้านคนท้องถิ่นเขาจะเรียกกันว่าหน่อไม้บั้มนะครับ ก็คือ หน่อไม้ที่อยู่ในดินนะครับ ยังไม่โผล่ขึ้นจากดินนะครับ ที่เรามาหากันตรงนี้สักครู่นึงนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ คือหน่อไม้ในดินนะครับ หรือชาวบ้านคนท้องถิ่นเขาจะเรียกกันว่าหน่อไม้บั้มนะครับ ก็คือ หน่อไม้ที่อยู่ในดินนะครับ ยังไม่โผล่ขึ้นจากดินนะครับ ที่เรามาหากันตรงนี้สักครู่นึงนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ออกนะครับ แต่ยังไม่ทันออกดีนะครับ ก็จะออกเฉพาะที่ลุ่มๆนะครับ ตามบริเวณหาดหน่อไม้ในดินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ประมาณสัก ตอนนี้นะครับเราก็ล้างและทำความสะอาด